สวัสดีครับ มาเล่นเกม Final Fantasy 15 นะ เป็น Platinum Demo นะ เป็น demo ตอนให้ลองนะครับ ก่อนซื้อ ตอนนี้มันเปิดให้ Pre-order แล้วนะ เพราะว่าประกาศวันออกจำหน่ายแล้วนะ วันที่ 30 กันยานี้นะ ก็เปิดตัวแถลงข่าว ไปวันที่ 30 มีนาที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ว้าว background เป็นตัว เหมือนอะไรอะค่ะ มนศูนย์ ในตำนานไหม Carbuncle โอเค เข้า option มาเลยฮะ ปรับ brightness หน่อยนะ ก็บอกว่าให้ ซ้ายขวาทั้งดำและขวาขาวเนี่ย เห็นตัว ก็แล้วตัวอะไรอ่ะ ตัวกระบองเพชร ทั้งคู่นะฮะ ต่อมาก็คือเปิด name แล้วก็เปิด subtitle ด้วยนะ โอเค ไปเลย New Game น่าจะเป็น Carbuncle นะ เพราะว่ามันมีมาหลายภาคแล้ว ตัวแบบนี้นะฮะ ใน Final 14 ก็คือเป็น ตัว ที่ summon ของ Arcanist นะ Job Arcanist โอเค มีหนัง ลูกชายฉันไปไหน ราชาทางนี้ นอก นะพระเอกชื่อน็อกนะ ก็เหมือนว่าเป็น อยู่ในเหตุการณ์ อะไรบางอย่างนะ ที่แบบว่าวิกฤต แล้วเราก็ มานอนอยู่ตรงนี้ ว้าว ผิวเป็นผิว สีหน้า ตาผมโหละเอียดมาก
Huh? What is this place?
ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย
Huh?
ที่ไหนเนี่ย
Oh.
แล้วก็ <laughs> คาเบเกิลก็คาบมือถือมาให้
Huh?
ไม่มีเสียงไม่มีสัญญาณเอามาให้ทำไมเนี่ย
Hmm?
อ่ะมีส่งข้อความมาด้วย เธออ่านได้ไหม นี่ข้างหน้าเธอ เธอเหรอ สงสัยคาเบเกิลมันใช้ ก็เรียกว่ากระแสจิตนะ เป็นสัญญาณโทรศัพท์ นี่เป็นโลกแห่งความฝันของเธอ โอเค เป็นเนี่ยโลกแห่งความฝันนะเนี่ยทำไมดูสมจริงเหลือเกิน ก็เอาของเศษคริสตัล โอเค 2ละ มีช่องด้านซ้ายนี้ แล้วก็ตรงนู้นด้านขวา โอเค ไปทางซ้ายก่อน เก็บเศษคริสตัล จึง จึงโอเคเป็น5แล้ว ไปด้านตรงข้าม เอ๊ะถูกป่ะนะอ๋อทางนี้ โอเคกระโดดขึ้นไป กระดึง ตืดเก็บเก็บเก็บอ้าว โหยสวยนะละเอียดมากแล้วก็พวก ใบไม้ใบหญ้า โอ้โหแบบละเอียดมาก กระโดดเก็บไปหมดเลยดึงจึงโอ้ชิ้นใหญ่ Unlock Bronze Plate นะคือแท่นสีทองแดงอุ้ย โอ้ ไม่ต้องเป็นห่วงไอตัวนี้หรอกเขาจริงๆแล้วดูน่ากลัวแต่ จิตใจดีมากเลยอะไรอย่างนี้นะ <laughs> นั่นมีอีกแล้วเกล็บ จึงจึงจึงเอาพลาดไปอันนึงถอยโอเคเรียบร้อยหมด ไปต่อ ต้องให้ตรงนะโอเคพอดีเก็บหมดเจ๋ง โอเคถ้าต้องการจะตื่นนะแล้วก็ไปพบกับทุกคนอีกครั้งเธอต้องหาทางออกให้ได้นะ นี่ เป็นแท่นเหมือนเปลี่ยนเวลาใช่ไหมตอนนี้เป็นเที่ยงอยู่ แล้วก็ไปตอนบ่ายๆเย็นๆนะ ว้าว ว้าวโอ้ดวงอาทิตย์ตกอย่างรวดเร็ว นี่เป็นตอนเย็นแล้ว จากเย็นก็เป็นมืดใช่ไหม นี่ลองกดอีกทีฮะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆว้าวดาวมา ตอนกลางคืนแล้วก็มีแสงน้อยๆว้าวสวยฮะ แล้วก็โอเคกลับมาตอนเช้าตรู่อีกครั้งหนึ่ง ก็คือเหมือนเราโลกเราหมุนนะพอฟ้ามันก็เลย เคลื่อนไปตาม โลกที่หมุนนะ ละเอียดจริง เก็บไปหมด เซตคริสตัล โอเคตามคาร์บังเกิลมา ถ้ามีช่องด้านขวา มีอะไรโอ้เศษชิ้นส่วนคริสตัลอันใหญ่เบิ่มเลย นี่เป็น น่าจะเปลี่ยนบรรยากาศนะภูมิอากาศ จากฟ้าใสเป็นฟ้าหลัวนะ cloudy cloudy เมฆมาก เมฆมากจริงๆนะบรรยากาศหมอก ว้าว อีกบรรยากาศหนึ่งซิให้ครบ อ้าวฝนตก ได้บรรยากาศจริง ว้าว หยดฝนกระทบกับผิวน้ำด้วยนะแหม ละเอียดจริงๆพื้นก็กับตัวเราก็เปียกนะมีเหมือนเลื่อมๆเปียกน้ำ ไปเก็บให้หมดไปต่อ มีอะไรอีกไหม ครบนะเก็บครบโอเค อ้าวมี monster มาให้เราสู้แล้วโอเคจัดการมันแต่ถ้าเธอต้องมีอาวุธก่อนนะคงสู้มือเปล่าไม่ได้ให้อาวุธมาแล้วครับ ก็มี <laughs> Toy Sword กับ Squeaky Hammer นะก็เหมือนกับเป็นดาบของเล่นฟาดเลยปึ๊บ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  ใส่โดยใช้ทัชแพดนะแล้วก็โจมตีกดวงกลมตามนะฮะหน้าจอเลยฮะโอ้โห เปลี่ยนเป็นค้อนแรงกว่านะแต่ดูน่ารักเกินนะเป็นค้อนของเล่น <laughs> ว้าวทะเลสาบ เงาสะท้อนผิวน้ำว้าว โอ้ สุดยอด ดูชมวิวนิดหน่อย โอเค มันเจอทางไปแล้วนะแต่เรามาทางนี้ก่อนนะเก็บเศษคริสตัล ว้าวมุมนี้ก็วิวสวยนะขึ้นแท่นเลย เขาบอกว่ามีอะไรขึ้นมาจากขอบ ฟ้า แห่งความฝันนั้นริวาสันมนศูนย์ ว้าว มันจะมาหาเราเหรอ ว้าวงามงด โอ้ ฮะ ยังเอามือถือมากดเล่นด้วยตอนที่เราไม่ได้ทำอะไรนานๆนะ โอเคน่ารักดีไปต่อ ว้าวเดินลงน้ำสักหน่อย มีเสียงกบด้วย นี่ไงกบ เคโลเคโล <laughs> น่ารักดีโอ้ลงน้ำไปแล้ว โอ้ลงน้ำลึกเราลงไปไม่ได้นะ โอ้สวยงาม ตามฉันมาเลยพร้อมนะโดดลงไปเลยอย่างนี้ ตามไปครับปึ๊บ น่าจะไป โลกแห่งความฝันอีกมิติหนึ่งนะ โอ้ลงมาในชาม ข้าว สัตว์เลี้ยงนะ แต่ตอนนี้มีน้ำอยู่ไซกิ๊กเชีย เขาบอกว่า จะไปทางไหนต่อกันดีเนี่ยเดี๋ยวหาให้อะไรเงี้ย โอ้ อ๋อ มันมีอะไรให้เรานะ Ruby Light อ๋อให้ Fireworks นะดอกไม้ไฟ ก็กด Touchpad ใส่มันดูแล้วก็ลองกันเลย กดวงกลมเลือกอาวุธก่อนนะแล้วก็กดวงกลมค้างแล้วก็ปล่อยนะ กดวงกลมค้างเล็งเป้าด้วยคันยกซ้ายแล้วก็ปล่อยก็จะป่าว้าวเป็นดอกไม้ไฟเมื่อกี้ปุ้งโหน้ำเป็นน้ำฮะ นี่กระโดดแล้วมันก็กระเพื่อมตามแรงกระโดดของเรานะโอ้โห ละเอียดจริงน้ำใสกิ๊ก นี่เร่งเวลาใช่ไหม จากเที่ยงมาเย็นนะ บ่ายๆเย็นๆ ดูสิโอ้แสงสาดมา แบบมืดหน่อยโอเคแล้วก็โอ้โห เปลี่ยนเป็นพบค่ำแสงสาดไปอย่างเร็วเมื่อกี้มืด อุ้ย มืดสนิทเมื่อกี้ เย้เปิดไฟแล้วโคมไฟ สะท้อนกับผนังหินอ่อนด้านนู้นโอ้โห งามงด โอเคกลับมาเป็นสว่างเหมือนเดิมดีกว่านะ ให้เห็นชัดๆ โอ เค มาอย่างนั่นโอ้โหสว่าง อันนี้ยังล็อกอยู่นะเป็นแท่นสีเงิน โอเค โอ้ กดผิดฮะ โอ้ดอกไม้ไฟ สวยแฮะเมื่อกี้ยังไม่สังเกตตอนแรกอันนี้ตอนที่สองนี่โอเคเห็นชัด ขึ้นมีแท่น ฮ่าแปลงร่างเป็นรถบรรทุก ให้ความรู้สึก ถึงไอ้นั่นเลยนะ Final 7อะคลาวกับแซกใช่ไหมที่แซกพาคลาวมาเข้าเมืองมิดกานะแล้วก็อยู่นอกเมืองแล้วก็แซกตายโอ้โหนั้น สุดยอด โอเค มาต่อมันบอกว่าเจอแล้ว นี่บนนี้น็อกโอ้โหแต่รถบังมิดเลยอ่ะ กด X ออกจากการเปลี่ยนร่างนะ โอเค แต่เราก็ยังต้องใช้รถนะเพื่อ เมื่อกี้เพื่อเราอยากจะดูว่า มันบอก ให้เราไปตรงไหนนะแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นรถอีกครั้งหนึ่งเพื่อสำรวจให้ครบนะ มาที่มุมตรงข้ามโต๊ะอาหารก่อน นี่มีเศษคริสตัลเก็บให้หมด โย มันก็ดู ง่ายดีนะเพราะว่ามันมีบอกปุ่มกดด้านอยู่ตรงหน้าจอเลยเป็นเล็กๆให้เราเห็นนะฮะ โอเคเมื่อกี้เป็นแท่นเร่งเวลาเหมือนเดิมนะโอเคมุมนี้ไม่มีอะไรแล้วไปทางตรงนู้นก่อนละกันนะ ใกล้ๆ เพื่อเก็บคริสตัลให้ครบเพื่อปลดล็อกแท่นสีเงินนะอันนี้เป็น เหมือนใช้ชิ้นส่วนไม้ในการต่อรูปร่างนะสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ เก็บ โอ้ชน เฮ้ยพังทลาย เขาอุตส่าห์เรียงมา โอ้มีแบบระบบเรียกว่าฟิสิกส์นะ เกมฟิสิกส์ที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นจริงมากขึ้นนะ มีศัตรูอยู่ข้างหน้านู้นลองใช้ firework ดอกไม้ไฟฆ่ามันดูสิ ตูมโอ้โหโดนไป2ตัวใช้ได้ใช้ได้ เงี้ย ตู้มโอ้3ตัว โอเคโอเค ปึ๋งตู้โอเคโดนตัวเดียวอันนี้ เลื่อนเข้าไปใกล้นิดนึง ตู้ตัวเดียวเหมือนกัน <laughs> กำลังมันว้า ด้านซ้ายบ้าง2ตัวไหมเนี่ย เย่2ตัว เอาให้ตาย เย่ตายไปตัวหนึ่ง เย่ลุยด้วยอาวุธต่อดาบ ของเล่นของเรา จึกจึก5 4 5 4 5 5เอาความเสียหายน้อยหน่อยอะจุ๋มจิ๋มหน่อยจึกจักจึกจัก อ๋อโดนทับนี่นะใช้ค้อนทุบกันเลยมาทำฉัน ทุบนี่นะ ทุบ ดาบมันดูต่อเนื่องดี โอเคนี่คือไปทางไปต่อใช่ไหมขึ้นหนังสือตรงนี้แต่เรายังไม่ไปอะ แปลงร่างเป็นรถก่อนนี่เป็นรถสีเงินแล้ว เป็นท่านสีเงินที่เป็นแบบแปลงร่างเป็นรถแล้วเป็นรถแบบเร็วขึ้นแล้วนะฮะ ว้าวอุจจชน แปลงร่างกลับเข้าซอกตรงนี้มีอะไรไหม มี คริสตัลว้าวชิ้นใหญ่อันหนึ่งถึง ตอนนี้128แล้วโอเค เก็บให้หมด มีกล่องช็อกโกแลตตรงนี้นะขั้นไม่ให้รถเข้า โอเคไปแปลงเป็นรถต่อเพื่อไปอีกมุมหนึ่งของห้อง นู่น เร่ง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 ยืด ชนถอยถอยถอย ออกขวาโอเค มุมนี้นะมุมอีกมุมหนึ่งที่เหลือ <laughs> มีแบบปัดตูด นี่นะ โอเคใช้ ดอกไม้ไฟที่เหลืออยู่อันเดียวนะ เงี้ยวบาก เฮ้ยไม่โดนไกลไป โอเค ดอกไม้ไฟหมดอาจจะใช้ดาบ ไม้ของเรา ฟัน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 นี่นะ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 โหไม่ให้มันตั้งตัวครับ ค้อน ปุ๊บ นี่12 16 15 16นี่ เสียงก็ แบบว่านะ ค้อนของเล่นจริงๆดาบ จะ โอ้ดาบทำได้น้อยจริงนะ4 5 4 5 6เยียบอ้อย ป่ะเอาของ คริสตัลเพื่อปลดล็อก มุมนี้มีอะไรไหม เหี่ยวไม่มีฮะ โอเค ขึ้น ชั้นหนังสือ เก็บ เมื่อกี้มีเห็นแวบๆที่ช่องนี้นะ yes ระวังอย่าให้ตกลงไป โอ้โห ปลอกหมอนนี่ก็ดูสวยสมจริงนะโซฟา แล้วก็นี่เก็บ เอื้อกล่วง มันเป็นขอบบางๆอ่ะ ล่วงอีกแล้วโอเค แต่ครั้งนี้ เก็บไม่หมดแล้วก็ไปกันเถอะ พยายามได้3 ครั้ง ล่วงอีกไปเลยแล้วกัน มีแท่นตรงนี้ เร่งเวลาด้วยเก็บข้างบน ถึง ชิ้นใหญ่ ว้าว โอเคไหนๆมีแท่นละกดซะหน่อยเร่งเวลา ว้าวมาตอนกลางคืน โอเค ลองอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ไปละ ค่อยๆค่อยๆ อาจึง อาจึง แหวว หมดความอดทนไปเลยแล้วกัน โอ้ปากเก้เงาสะท้อนกับโคมไฟข้างบนโหเจ๋งมากอ่ะ เอาให้ตรงๆลงไปเงี้ยวครบดีมาก แปลงร่างเป็นรถ ชู อู้มีไฟหน้าด้วย ว้าวว้าวแสงสุดยอด โอ้โห เก็บเก็บเก็บ มีศัตรู ปันปัน ออกค้อน ค้อน33แน่ว้าวเยอะไหม21 25 24โอ้โห นี่แน่นี่แน่ จุดสุดท้ายตรงในย่านนี้ โอ้มันจะวิ่งไปไหน ทุบ ทุบ30 23 31เรียบร้อยหมดเก็บ โอเค น่าจะหมดในห้องนี้ ที่มันไม่ใช่ไปทางไปแล้วอ่ะ เราก็คงต้องไป ทางไปของเราแล้วใช่ไหมบนโต๊ะอาหาร ไปเลย รถขับรถขับรถโหน่ารักจริง ของจริงนะ จุยยูตุง มีอะไรตรงนี้ ของขวัญ ได้ดาบน่าจะได้มาเอาตั้งแต่แรกจะได้แรงแรงหน่อยครับดาบอันนี้น่าจะแรง ดาบใหม่ขึ้นเลยหนังสือ ถึงกระโดด ถึงเก็บให้หมดข้างล่างข้างบน ซ่อมเรียงเป็น บันไดขึ้นไปทางขึ้น เก็บยังไงอันนั้น ไม่ถึง ซ้ายล่างโอเคมีจริงๆด้วย ชิ้นใหญ่ ลองดันเปิดทางเพื่อไปเอาไอ้ คริสตัลตรงนู้น ละเลระนาด ล่วงกันไปหมดทุกอย่าง โอ้โอ้ดันต่อไม่ได้แล้วเออไปกันใหญ่อะ เละฮะเละ โอเคกลับ มาตรงนี้ นั่นไงหายไปเกลี้ยงเลย <laughs> จะล่วงมาอีกแล้วทับหัว <laughs> เราทำเละครับ โอเค น่าจะมีหนทางในการเก็บอันนี้ใช่ไหมนั่นเนี่ยชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้เลื่อนชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ว้าวว้าวเอาชิ้นนี้เอาชิ้นนี้ เลื่อนไป ดันดันโอเคค่อยๆไปฮะ น่าจะโอเคละ กระโดด กระโดด นี่ พอเราได้อะไรที่ได้มาย่างนี่รู้สึกดี โอเคไปต่อเก็บ มีอะไรอีกไหมมีของข้างล่างนั้นน่ะ ลงลงลงเอือ ลงดีๆก็ไม่ได้ <laughs> ทำลายข้าวของอีกโอ้โหเละฮะ ลงไปกองอยู่ตรงนั้นเลยชิ้นส่วน ไม้ของเรา โอเคเข้าขอบเลาะริมขอบโอเคลงมาได้ อย่าให้ร่วงนะ ถ้ามีกระเป๋าหลุยส์วิตตองไหมเนี่ย ไม่ใช่ โอ้แต่มีเป็นผิวหนัง สมจริง โอเค วนกลับ ไปเหอะไปเหอะ ชึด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  ขึ้นโต๊ะอาหารได้แล้วเย่ ตึงตึงตึง นั่นมีศัตรู ใช้ มีอะไรให้ใช้ไหมไม่มีอ่ะหมดแล้วนะดอกไม้ไฟก็หมด โอเค งั้นลุยด้วยดาบใหม่ของเราเนี่ยฮะ ลองใช้ลูกบอลชนมันได้ไหม <laughs> ไม่ได้อะ โอเคอุ้ยดาบนี้แรงจริงฮะจุดจุดจุดเร็วขึ้นนะเร็วขึ้น9 13 13 10โอ้โหเยอะฮะโอเค โอเคมีท่านของฝันได้ Thunderbolt ลองใช้เลย Thunderbolt สายฟ้า อ่านเองไง กดวงกลมค้างนะแล้วก็ เล็งเป้าคันโยกซ้ายแล้วก็ปล่อยตู้หู270แรงชิง หมดแล้วเร็วจัง ไปต่อ ท่านเปลี่ยนเวลา นั่นชิ้นใหญ่ เนี่ย นี่ทางนี้ทางนี้ มีทางออกอยู่ข้างในนี้ไงตรงบ้านเนี่ยใช่แล้ว แต่เรามาเอาของก่อนนะ นี่ชิ้นใหญ่ เซตคริสตัล นี่เราชอบทำลายข้าวของชนสักหนึ่งที <laughs> ชนให้หมด ชนชน <laughs> ทำลายล้างจริงฮะ โหเละเละเละเอามุมกล้องเอา เอา โอ้ตาลาย โอเค ทำลายเรียบร้อยไปเถอะ <laughs>